พี่น้องมื้อนี้แม่น้อยเสียมาแนะนำการเฮ็ดอ่า พริกผัดนะคะ พี่น้องหลายคนที่เบิ่งคลิปแม่น้อยเวลาแม่น้อยกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยจั๊บนะคะสิมีพริกผัดเทลงไปในในถ้วยนะคะ การเฮ็ดก็สิมีใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ สุดแท้แต่ว่าพี่น้องเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายนะคะ พี่น้องต้องเอ่อ กะปริมาณของการเฮ็ดลงไปนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปผัดนะคะ ให้หอมนะคะ การเฮ็ดพริกผัดเนี่ยพริกผัดนะคะ อ่ามันสิหอมเลยให้รสชาติเฮาแซ่บขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บหรือว่าต้มอย่างมื้อนี้แม่น้อยกินต้มกระเพาะปลานะคะ ก็ได้ใส่ลงไปพี่น้องเบิ่งนะคะ ถ้าใส่ก๋วยจั๊บหรือว่าใส่โจ๊กก็ได้ค่ะ แล้วแต่ผู้มักนะคะก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บโจ๊กพวกพวกเป็นพวกของพวกกินพวกฮ้อนๆจังซี่เนาะค่ะ มันสิหอมขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นเนาะค่ะ บ่ต้องเฮ็ดอีหยังมากมายเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ผัดใส่กับพริกป่นนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นกระเทียมเจียวนะคะ ใส่กระเทียมเจียวลงไป หอมเจียวนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันและหอมนะคะ น้ำมันเขาบ่ต้องใส่หลายนะคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเขาใส่แค่ผัดให้เครื่องมันหอม เขาจะเฮ็ดเป็นพริกผัดแบบแห้งนะคะ ส่วนมาก ที่พี่น้องเห็นเห็นบ่คะมีหน่อยใส่ เวลาเขาทิ้งไว้เดี๋ยวน้ำมันก็จะเออขึ้นมาท่วมกับพริกผัดเราเองเนาะค่ะ หลังจากที่เราปล่อยให้มันเย็นแล้วเราเทใส่กระป๋องแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สิเก็บอ่าสำหรับพริกผัดนี่เก็บไว้ได้กินเป็นเดือนสองเดือนนะคะ ใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ หรือว่าบางคนบ่ต้องใส่ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ในตู้ตู้เย็นนี่น้ำมันมันสิกลายเป็นไขเนาะค่ะ มันสิจับโตแล้วพริกผัดเฮาก็สิแข็งนะคะ ส่วนมากมีน้อยนี่ผัดแล้วจะบ่ใส่ตู้เย็นนะคะ จะใส่วิธีการใส่กระป๋องนะคะ หากระป๋องที่สะอาดนะคะ มาใส่แล้วก็เอาวางไว้ในอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะ เวลาเฮากินเฮาก็ใส่ช้อน ช้อนใหม่ทุกครั้งนะคะ ในการตัก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ว่ามันอีหยังที่ยุ่งยากแล้วบ่เป็นอีหยังที่ เฮ็ดยากนะคะสำหรับสีพริกเนี่ยสีงามบ่งามขึ้นอยู่ที่พริกป่นของพี่น้องเนาะค่ะ ว่าได้พริกป่นแบบใดมาถ้าคั่วเองแฮ่งแซ่บนะคะ อันนี้แม่น้อยบ่ได้คั่วเองนะคะพริกที่คั่วเองมาจากเมืองไทยหมดแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เลยสีบ่ค่อยงามปานใดนะคะ ส่วนมากถ้าคั่วมาจากเมืองไทยอยู่นี่แม่น้อยสิบ่คั่วพริกกินเองนะคะ เพราะว่ามันกินแห้งนะคะ กินเข้าบ้าน หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสนิดเดียวค่ะ ใส่รสดีนะคะ ใส่รสดีลงไป น้ำตาลนิดหน่อย ตามด้วยเกลือได้ไหมหน่อยนิดเกลือแป๊บนึงค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะผัดให้มันหอม เสร็จแล้วค่ะเนี่ยแค่นี้แหละค่ะ นี่คือพริกผัดสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ก๋วยจั๊บนะคะ หรือว่าใส่โจ๊กถ้าพี่น้องมักกินโจ๊กที่ใส่พริกผัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยสิตักใส่ก๋วยจั๊บให้ เดี๋ยวแม่น้อยสิตักใส่กระเพาะปลาที่แม่น้อยกินให้เบิ่งนะคะ หน้าตากระเพาะปลาที่แม่น้อยสิกินเนาะค่ะ และนี่ก็คือพริกผัดที่แม่น้อยเฮ็ดไว้นะคะ แม่น้อยก็จะใส่พริกผัดลงไป มันจะน่ากินแล้วก็หอมกว่ากันนะคะ แล้วก็เผ็ดแซ่บกว่ากันนะคะ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เห็นบ่คะ ใส่ข้าวต้มก็ได้ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ก๋วยจั๊บก็ได้ สุดแท้แต่พี่น้องจะเฮ็ดนะคะ จะใส่นะคะ นี่คือพริกผัดเอนกประสงค์นะคะ ด้วยรักจากใจจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ้า